หมอกหมอกบ่รู้
ใส่ให้เลยส้ม
วันนี้ตัดเอารถ
สามปีภาษาจะเคียวเนาะผม
เออ
เอ้ยทางวันก่อนนี่แหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เห็นมันลุงตะกำกูแล้ว
งามพี่งามเจ้าบ่ต้องห่วงถ้าตัดให้น่ะ
เอา เออ
งามมันบ่ทันได้เป็นทรงซื่อๆใจบ่คม
ผมงอกไรบ่
กันไก่อยู่ทุกหลังคาพุ่น
อาราเบะเลยแม่นบ่
โอ้ยกับผมเยี่ยลกกับผมดำจงผมงอกแล้วนี่หลายบ่หลายก็ได้
เดี๋ยวเอาให้
ต้องเอารุ่นนั่นเด้ถามว่าหลายบ่หลายคั่นนะ
เต็มหัวมีเตีย
อืม มาตัดเด้อโกงผมเด้นี่โกนผมไฟมาซอยกันเด้อ
ปฏิบวชแล้วเด้อเตี้ย
เอากี่ไร่เนี่ยแต่เขา
กี่ไรเนี่ยแต่เขาอหย่างวะกี่ไรเนี่ยแต่เขาอหย่างวะ
เออ กันไก่กี่ไร่แต่กันไก่เขา
โอ้เป็นตาหูขาดดีอยู่ดอก
เออมีครับบาทเดียวเลย
โอ้ยกู
อย่าสิดเด้อหูแวงเด้ มาโกนผมไฟเด้อ
บนผมไฟ
คนผู้ไฟ
เออ
โอ้
โกนผมไฟ เพิ่งจะครบเดือนหนึง
เออ เป็นผู้เป็นคนในจังหน่อย
ได้ไป
นานกว่าแล้ว
โอ้ย เอาข้างเดียวเด้อ
เอากระจังว่า
แบบว่าเห็นอยู่บ่เกาหลีน่ะเกาหลีเกาหลี
เอา กระจังว่าเอาซ่องตามใจสร้างนี่เดี๋ยวนี้บ่ได้เอาตามใจลูกค้าเด้อันลูกค้าแล้วแต่เอาซ่องใดจังว่า
เออกันลอยได้อล่ะเนาะตัดผมแล้วแม่
ห่วย
เป็นตะเบิงอยู่ได้อล่ะ
กวกไง
เอาเบียร์มากินเด้อ
บาดนี้ เออ ให้หูหนึ่ง
โอ้ย
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆหูขาดได้นี่
เอาเบียร์มากินดูย่องแล้วก็ได้เอาเบียร์มากิน
หูขาดได้นี่
ให้อยู่หูหนึ่งน่ะ
อย่าตีงเด้ออืม
มันบ่ขาดมันสิแทงหูนั่นเด้เดี๋ยวนี้
อืมอีหยังจะสร้างเขานาใจเย็นๆเนี่ยแค่ก็เลือดออกคนละพี่
ขึ้นรถไม่ต้องหู้หรอก
ไป
ยื้อซื้อยื้อ
ขา
เอา
ซื้อ
นี้ขานี้
เจ้ายื้อซื้อพ่อ
ทำนี่บ่
เอาขางนั้น
มาไต่หูบาล่ะมาไต่หูบาแล้วก็ไปหูบาล่ะ
เอาขางนั้นไว้แต่มัดจุก
จิดีดกูอายฮอดมึงไหนจิดีดไอ้แบบนี้นะ
เฮ็ดเซเวอยู่หั่นล่ะติโอ้สิบ่ปีนเผาลงนี่บ่นี่
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
เบาเด้
ปีนเผาลงนี่ยากอีกละ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนระดับ โอ้โห
เออถ่ายอยู่หันพี่
ฝึกผ่านต้นบักแมกมากพะแห้ง
ขึ้นทั้งโต๊ะนี่เด้
ขา
ขึ้นทั้งโต๊ะ
แล้วยานหยัง
แข็งเละกะเละเทอยู่แนวนี่
นี่ก็ได้นี่
ขึ้นต้นบักแมกก็ผ่านมาแล้วแม่ยากหยัง
ขึ้นทั้งโต๊ะนี่ก็ได้
นี่หลายยังกิน
สิตำน้ำพริกกะปิถอดปลาทูตัวมีถุงบ่พี่ขอได้จักใบ
มีมีนั่นน่ะอยู่ถุงดำนะ
อยู่ถุงดำๆนะ
ในถุงดำนะเออ
มีอะไรบ่ อยู่ในถุงดำ
ว้าย
โอ้โห
รู้บ่ว่า
มี
ขังบ่มื้อนี้
มาไต่หูปลามาไต่หูปลาแค่คืนคำเว้าซื้อมาขั้นใจมัน
มีแต่คนท่วงเนาะ นานจิดีดมาเหรอ
บ่ว่าให้มันเฮ็ดตะงอกตะแงก
มึงจะปากแห้งเด้อ
สลิปตบ
มึงจะปากแห้ง
เมื่อเบิ่งว่ายายแสบตัดผมเสีย
บ่ต้องปากแห้งเด้อเขาได้ยินหลาย
อืม
โอ้
เบิ่งพ่อใหญ่แสบตัดผม
ตัดผมเหรออีคิดดินมาเป็นกำลังใจให้เด้
จริงๆไม่เป็นกำลังใจโอ้ทุนกระไร
อืม ทุงใหญ่ติ
เออเอารถขี่ข้านไปนำหา
พี่ดินมาเป็นกำลัง พี่ดินมาเป็นกำลังใจให้เด้
ไม่
เอาคือแวงไปเครื่องหนึงสั่น
แต่ส่งคนรอไหม
ป้าดว่ามันเตาสมไส้ปะเนี่ยโอ้ย
นั่นเห็นบ่ซี่แล้วกันตัดผมมาแน่ซี่แล้ว
ป้าด
เอาเบียร์มาจากหูดู มันหยอง
เอ้าเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือจังอันนั้นนะไผก่ออัน
เอาคืออีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าว่าคือจะกอจิราอยู่เด้อเสียหมดเลย
บ่ได้บ่ได้กอดบ่ได้หุ่นบ่ให้
บ่ได้ บ่ถึงบ่ถึงมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี่ผู้ใดเงือพี่ไว้ผมแนวนะตีตีแน่นะเดี๋ยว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 
ห่วย คือบอกแล้วคนใครเนี่ยมันก็หลายคนคือเนาะ
โอ้ตัดบาดนี่บ่แม่นเตาแล้ววะเดี๋ยว
ผู้ใด
ห่วย
เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นซื้อมันบ่ออกไหม
เบิ่งไปเบิ่งมาคือขี่ขางเคียงบ่
เอาแล้วกูแม่นกูนึกว่ารูปได้อยู่
โอ้
ตายกูตาย
รอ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 
คือขี่ขางเคียงว่าได้ไหม
อืมไปยังว่าตัดแต่เหิง
โอ้ยคุ้มตัดปานเด็กน้อยเด้เดี๋ยวนี้เบบีเด้ตัวที่ตัดได้ปานนี้แม่
บ่ช่วงนั้นมันหนาว
อ่าตัดแล้วก็ผู้รออยู่เนาะ
ถ้าเด็กเขียนข้อ
ห้า
โอ
ค่ะ
้
ห้าปี
ตายตาย
อยู่อยู่นำกันอันจนสิครบห้าปี
โอ้ย
เออ
อีหลาน้อยแล่น้ำก้นบัดนี้ล่ะ
อันทีนี้ จากกันมืออื่นมือฮื้อละแม่
ตัดแล้วคือรอเดี๋ยววะ ตายเลยเด้บาทนี่
สิเป็นคนใหม่ได้บัดเนี่ย
ผู้สาวแลนน้ำคักๆอืม
ได้ยินบ่นัวสิเป็นคนใหม่
ตายอยู่หัน
เอาเอาเป็นคนใดเอาเบิ่งซอยกันเนี่ยสิเป็นผู้
เป็นคนไทยอีกแล้ว
ตายอยู่หัน
ใหม่เป็นหยังก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าสิเป็นใหม่น่ะนะ
ตายอยู่หัน
เป็นคนใด
แม่น
เป็น
กรรมการคือหลายเดี๋ยววะ
ตายอยู่หัน
เป็นคนใดเบิ่งซอยกันเด้อ
ผู้ใดสิต่อข่อยสิร้องเอา
ไม่ยังอีนี่คือเบี้ยปาก
เอ้ามาแข่งไปปิ้วไปใช่หรอ
พิจารณา
ฮะ
พิจารณาซอยกันตัวมันแล้ว
ถุงมาแข่งไปปิ้วไปใช่หรอ
ฮะ
มาได้จังได
บ่ได้ดอก ไข่นะ
อืม
ไข่รถนะคันพ่อใหญ่แสบมันเศร้านะ
คันไอ้แสบเศร้าเราได้เนี่ย
ไข่
โอ้
ป่วยอยู่อาทิตย์หนึงพุ่นแหล้ว
มึงเรียกหัวดอก
คัน
บ่
มึงอันบ่
เจ้าเศร้ากินเราได้นะไอ้แสบ
บ่บ่ บ่ขันขัน
ข่อย
มึงเรียก
เศร้าได้นี่
เศร้าได้ก่อนเจ้าบุญละเอา
หัวหลอกไปพุ่น
อัน
โอ๊ะ
ขันเศร้าได้ก็สิเป็นคนไข้แน่คนผู้หูผู้งามไปรถได้ล่ะ
จ่อยเอ้ยฮักจ่อยฮักจ่อย ปาดรอมาเป็นดาราอันเกาหลีบัดนี้
น่ะอยากบอกอยู่ คนเงาะสิ
สะบตดแต่ตัดแต่เฮิง
เงาะถอดรูปเด้
อื้อ โอ้
จักก็ไปรีอยู่ใส่มาหาก็สิมาตัด
เจ้าเช้าเด้อพี่ ลงทุนมาหลายแล้ว
นั่นเห็นบ่
ฮะ
อันพูน
บอกไผบอกเฮาบ่
พูดจะนับหนุน
เออ ผู้นับหนุนกับพ่อผู้นับหนุนเด้เดี๋ยวนี้
อันจะเว้าดังหลายมันกระทบหลายคนเรื่องเศร้าเราเนี่ย
อืม
เอ้ยเศร้าบ่ได้ดอกตาเอ้ย
เออ
เอ้ยลงทุนมาหลายแล้ว
นั่นเด้แต่สิบห้าปีนะคือเอาเตี้ย
กินแดงอายุสิบห้าเนาะเดี๋ยวนี้ก็สามสิบแปดสามสิบเก้าแล้ว
ยังไม่เศร้าง่ายๆเป็นไปบ่ได้เตี่ย
เดี๋ยวลง เสียเศร้าตอนนี้ก็ขาดทุนลุบแปะลุบแปะเลยเหรอโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอาไว้ เสียหายหลายแสน
ยังไงก็กินต่อไปแล้วกันเนี่ยเถอะ
เสียหายหลายแสน
บ่กินหลายดอกกินซ้ำเมานี่ล่ะ
อืม
บ่ได้ขายหน้ามาซื้อหรอกนะเรานี่
ว่าได้ไหม พ่อไปซำนี่เบิ่งกระจกดู เอากระจกมาให้แง่งดูนี่โอ้ยเนียบนางขาดเออว่าซั่น
เออ
เนียบนางขาดเออว่าซั่น
หู หูหาย
เอามันก็เจ็บเนาะสู
หูหาย
แต่อยากหัวอาย
หูหาย
เออ
แต่คนบางเจ็บมันสิเออเตี่ย
เพิ่นแห่งจ้องเพิ่นแห่งจ้องถ้าเออ
บ้า
หูหายหูหาย
อยู่ยังไปหนีบหนังเพิ่นโอ้ยนอ
เอฟโฟหูบ่
แม่นคือเหียนคักเถอะวะ
ไอ้แสบเอฟโฟหูบ่
เอาเฮียนเฮียนนี่ล่ะ
หูเสีย
กาว่าเอาให้เฮียนเลยเด้เดี๋ยวนี้บ่ให้ยาวเด้
โอ้มือคือหนาวเลยวะหนาวกว่าซุมือเด้อมื้อนี่
บ่ยาวเฮ็ดหยัง
คือว่าสิหนาวกว่าซุมือเด้นี่คือว่ากินเบียร์บ่คือหนาวบ่คือเย็นเนี่ย
นับมื้อแต่สิหนาวแล้ว
ทำไม
ใส่กระจกเจ้า
นั่นเดี๋ยวข่อยเบิ่งอยู่นี่
โอ้เตะ
โอ้ยตัดไปเรื่องกับผมตัดแล้วกูรอแบบนี้แม่
อืม นั่นเห็นบ่ มีคนมองเห็น ความรอห่วย
เงาะถอดรูปตัวนี่ ป๊าดว่าเป็นดาราญี่ปุ่นบาดเลยโอ้แก้วแก้ว
บอกให้ตัดตะเหิงเหรอเด้บ่ตัดเนาะ
ผู้สาวแลนต่ำกันตึมๆแล้ววะเนี่ย
เอาล่ะบัดนี้พ่อ
วางใส่มันคือหยังสิ
โอ้รอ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 ลูกพี่ ปัดมั่งสิ
ผ่านไปช่องนี้ผ่านไป
ปัด ปัด ปัดมา
ตัดจังน้อยเป๊ะจังน้อยติเดี๋ยวเดี๋ยวเป๊ะไปทางไหนวะ
สร้อยออกให้มันนั่นเสมอกันพี่
เสมอติ
โอ้ยรอรอลูกพี่โอ้ย
รอไป นั่น
ตบหมด
ตายมึงอีเหย้าวะนี่
โบ้
นี่
ย
อันซ่อนเดนัวเขาหลับบ่หูจักซ้ำ อยู่ซื้อหูขาดได้ปะนี่
อาดรอบันนี้ตัวนี้โอ้สร้างตัดผมอยู่นี่ตัวนี้
อ้อ
มือหน้าจะหาลูกค้ามาให้ดอกสันแนวเนี่ย
มาได้ไหม
ตัดไปวังหมู่บ้านมื้อซื่นน่ะ
บ่
อื้อ
ตัดอีเดาซื้อได้บ่เรียนได้ซื้อได้
ตัดผมไปแล้ว
มั่วซื้อได้นี่
เพิ่นว่ามีสร้างตัดผมอยู่บ่อยู่หั่นว่าซั่น
ตัดให้ได้ตั้งแต่อันสมอ
ข่อยเลยว่าข่อยก็ตัดได้คือกันว่า
อันนี้พอบอ
ข่อยก็ตัดได้คือกันข่อยว่านั่นนะแต่ว่าหมวกข่อยก็หลายอยู่เด้อข่อยว่า
พี่บ้า อืม เออแต่เราใส่หมวกความแต่ โอ้หูแข็งกิดดิดนี่คนหยาบคนมึนเลยนี่
ค่ะโอ้ยเบิดเท่านั้นค่ะ
เออ หูแข็งกิดดิดนี่บ้า
ร่วมกันอยู่หมองเดียวหั่นล่ะหั่น
อยากบอกอยู่นะ
อันนี้ก็แสบแรงเดียวนี่แหละติ
อืม
ผู้ใดก็ตั้งให้ซื้อนี่
สมชื่อ
โดนตลอดยังวะ
หึไอ้แสบผู้ใดก็ตั้งให้ซื้อนี่นะก็สิคักเติบอยู่เจ้ายังได้ซื้อนี่มา
บ่ที่จริงบ่ได้ซื้อแสบเด้ซื้ออีหยังเนอมาหาว่าอยู่
เอาแล้วซื้อหยัง
แสบนี่มาตั้งเอาอยู่นี่ซื่อ
อันดั้งเดิมซื้อพ่อซื้อแม่ตั้งให้วางเลยพี่ง่าย
มักนายาก
ๆอืม
เอาวางสั่นแห้งนักก็หันอีกตัวนี้
โอ้ยนะ
นักก็เสียบอีกตัวนี้
อืม
พ่อแม่ตั้งให้อันเนี้ย
แขน
เออแสน
แสน
อืม
แสนเสียบ
มันแสบเออ
เออ
แสดงว่าเกิดอยู่ข้างซ่อง
แสนแล้วก็มาต่อแสบ
แสนเสียบ
เป็นคนหูผู้ดีเป็นคนใหม่เด้อตัดผมใหม่เหรอเด้
โอ้แกงมันบักแข้ง ตำพริกกันนะ
ให้เป็นผู้ใหม่เด้นี่
ไปยังกินผัดปลาทูว่ามื้ออื่นต้มเนื้อเป็นไข่เบิดวะ
ที่เป็นผู้เก่าบ่ได้เด้เอาเปลี่ยนตัวเจ้าของ
วาดรอปันนี้ก็สิมาเป็นขี้เหล้าขี้เมาอยู่มันบ่แม่นได้ลูกเพ่
เนาะ สิมาสกอกแสกแงกสิมา
ผู้รอปันนี้มันต้องเฮ็ด หวีผมเปื่อยผู้สาวหลงตัวเงยหน้าขึ้นมึงดู
อืม สั่นละเน้อมจังแมนมา
โอ้บ่ได้เดี๋ยวมันแวงกันแวงอย่าเฝ้าป๊าดงอถอดรูปอยู่บ่โอ้ขอบ่เจ้าสิสายไปเลยเด้อ
อืม
เสียเบิดเลย
อยากบอกอยู่
เสียเบิดเลย
เสียงค่ายเลย
จังได
จำอะไรวะ
รอบ่บื้ยจำบ่ได้เลยว่าซั่น
น่ะเป็นยังไงคนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเด้
โอ้ไอ้ซักมานี่ลงเลยนี่ว่า
อืม
ไอ้เสียเว้นผู้เดียวนี่ว่าซั่น
ไอ้เสียไปไสเตี๋ย
รอว่าไอ้ไอ้ซักอีกว่าเดี๋ยวปื๊ด
ไอ้เสียไปไสวะคือบ่เห็นตีที่ใดๆก็อยู่ทางข้างแล้ววะตีโหดเนาะ
ตาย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  เออ มาถามหาไอ้แสบ
อาจจะ อาจจะบ่เป๊ะเด้อทรงผมอาจจะบ่รอแบบว่า เออ
แล้วมาแล้วสิถามหาไอ้แสบไปเนี่ยไอ้แสบไปใช่เลย
เอาเฮ็ดข้อตรงๆในตี้
ง่ายนี้
เอ้า
ล่ะแล้วว่าเอียงไปนำแบตเตอรี่ยนปานเด็กน้อย
คอย คอย คอยก็ยังแต่เจ้าเนาะ
บ่ต้องเอียงเฮ็ดข้อตรงๆเลย
มาแล้วไปถามหาไอ้แสบแล้ววันนี้ลงไอ้แสบเนาะรอให้
อืม นี่แบตเตอเลียนดึงผมดังหัวผมผมผมค่า
แม่มันดังขวกเลยว่ะ
ครับรอหายรอมืด
ยองเอาเนี่ยเด้อ
สมควรตัดแต่โดนเลยลูกเพ่
เออเออยองเอาเนี่ย
ใส่น้ำยาจักหน่อยบ่ฮะ
น้ำยายังคือเป็นคุยจังซั่น
เอาเอาน้ำยาใส่จักหน่อยบ่
ยือซื้อเด้อแบงเด้ออย่าตีงเด้อ
เรื่องไรเขาไว้ผมยาวย่ำหนาว
น้ำยาแม่นี่แม่น้ำยาสระผมแม่
ตัดผม ไว้ผมยาวย่ำ
ยังมาให้กูตีงอยู่
แหวงเด้
แวงอีหลีเด้ถ้าตีงอย่าตีงมันสิได้ส่งอันสิเอาสั้นๆขึ้นไปให้นะกาว่าแบบ
จะสัตว์หลายปีแล้ววิววิวเด้
แบบบ่ต้องได้
โอ้เย็นดี
เย็นเมื่อเมื่อไหมปาดโอ้รอ
ไปยังน่ะไปยังน่ะ
เอฟเดวิด
นั่นเห็นบ่ไปก็ถามหา
สมซื่อนี่แม่บัดนี้เดวิดว่าซั่น
อืม
อันนี้ปึกซึกอยู่จังแม่นหยังเนาะเดวิดเป็นต้องผู้รอ
มื้ออื่น
ยากจะนำเหน็บอ่อนหูบ่อ่อนทรงผมเพิ่น
แม่ เออ
มื้ออื่นไม่แมวง่วงแล้ว
อืมแม่บ่รู้จักอีก
แม่ถามหาเนี่ยเอฟเดวิดเด้อ
อืม
มื้อนี้ว่าจาดอยู่มื้อนี้
เขาจะว่ามึงเมาอีกบ่เขาจะบอกว่า
อย่าว่าข่อยเอาให้เด้อวัดกาเด้อ
มัน
อืม
บ่มันว่าอั่น
ว่ามาวัดกาอย่าว่าผู้ใดเอาให้ว่าข่อยเอาให้อีก
โอ้ทำบ่มองในงานดีปานนี้ตัวนี้มันจันเลยว่ะ
ง่ายอีกเด้เอาให้กินแล้วมาว่าข่อยบ่ได้เด้
เออ
บ่ได้ว่า
นี่เหนียวปันตังบัตเตอเลียนข่อยห้างซื้อข่อยไม่เด้อนี่เด้อ
เออ เดี๋ยวไอ้ซื้อให้ดอก
เดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวถ้าผมเดี๋ยวถ้าผมเคยพอว่าลูกพี่
เอ อนายหายเด้
จักบาทบ่
ร้อยสี่เก้าเด้นี่ซื้อมา
เออ เดี๋ยวให้สองร้อยบ่
นี
โอ้งานมันคือดกไปเบิ่งอยากได้ง่ายอย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวช่องปองกับเมาเลยแต่เออไปสิไปต้มมะม่าหั่น
่
โอ้ย
อาจจะบ่แม่นสร้างแบบว่าตัดเหล่ารอแบบดูดีเลยเด้อก็ตัดให้ได้แต่ผัวนั่นล่ะ
อืม โอ้ย จะได้เลยเนาะสักดีกะบ่ทันให้ตัดผมให้มาตัดสร้างนี่เนาะ
ทาอยู่หัน
ตัดแล้วแม่วันสิ้นไหม
ว้าว้ายก็เบิ่งสร้างตัดให้ได้แต่ผัวได้ อันนี้ว่าไอ้เสียบ่ซื้อได้นี่เลยตัดนี่
ตัดรวดตัดรวด
ว่าไอ้เสียบซื้อๆได้นี่กันผู้อื่นบ่สิกล้าตัดให้เพิ่น
ตัดรวดตัดรวด ไม่ยากไม่ยากมาถามข่อยว่าตัดผมเป็นบ่ทำไมเป็นแล้ววะ
เออ
หมวกข่อยก็หลายอยู่วะ
เงอ หมวกมีพร้อมติ
เออ มีหมวกให้พร้อมเป็นใบหญ้ารวดนะ เอ้า
ตัดให้ได้แต่ผัวยังว่าผม อันนี้ว่า เราบ่คิดหยังมากก็ซื้อได้แต่ซ่องอันจินตลาเขาตัดให้แล้วก็ยังสกงอกสกแงกแล้วก็ยังเอาเนาะ
บ่ข้อย
แต่ดีเวทเหรอเพิ่นนี่
อืม
บักจุกนำให้อยู่ในครัวเนาะ
อืม
เป็นกว่า
สิเอาลองส่งเป็นแปลนให้ให้
รอแล้วเนี่ย
สว่างหัวเด้
ปาดอันนี้มีผัวนี่มาเอ้ย
นั่นเด้
เอาละเอาละตายติ
เออ
มีผัวแล้ว
เออเรามีผัวแล้ว
ดากนี่ มีพวกเรียกกูบ่เอา
เออ
อ้ายไปเยาวนอก
เป็นจังไดเป็นจังได
อาอยู่หั่น
ไปเยาวนอก
คือว่าจังซั้น
บักกอก อย่ามากวนกูนะ
ไปเอาเบียร์มาอย่าบอกไร
แหวงเด้ แหวงเด้อย่าอย่าอย่าดิ่งเด้อแหวงเด้นี่แหวงเด้นี่แหวงเด้อยู่นิ่งๆเด้อเริ่มเอาเนี่ยโอ้เอาดีๆได้แสบเว้ย
เบียร์หูหนึ่ง เออ
โอ้ยดึดึงขาเราไว้แน่ซอบอ
ข่อยแหงมือว่าเทียง ข่อยมือว่าเทียงเด้
โอ้ยคนมักหย่องอีหลีเลยเนี่ย
โอ้ย คันติงดูก็ใส่เบอร์หนึ่งท่อนแล้วบัดนี้
ล้านบิน
ไถโลด
ล้านบินล้านบิน
ก็ก็จะมาถามดูไหมล่ะ
เออ
อืมเดี๋ยวมาตามดูแม่ล่ะ
กวนหนวดพร้อมเด้อ
ว่ายังงวกดู
เออ คนหนึ่งมันงวกเว้านำหมู่เจ้าอยู่เนาะ
ยังงวกยัง
เจ้าบ่ต้องงวกเจ้าอยู่ซื่อ
อืมเล่น
เฮ็ดเป็นนี่ดูพี่
เงยขึ้นลูกหืม
พี่เป็นเส้นนะเห็นอยู่บ่ดาราเขาฮิตกันน่ะ
กรีดบ่กรีดคางบ่
บ่
เอ้าวัยรุ่นได้ไหม
บ่ปานนั้น
กรีดคางบ่
อืมเฮ็ดนี่นะนี่อิหยังก็เขาเอิ้นหยังก็
บ่ปานนั้น
ถ้าเอิ้นกรีดคาง
เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวเขาสิด่าเอาแล้วอีหลาน้อย
ไผสิด่าหัวกับหัวเจ้า
อีหลาน้อยแล้วมันสิจม
คางโอ้อีหลาน้อยบ่รู้เรื่อ้งอยู่ซื่ออยู่ซื่อพี่
โอ ไผด่าหัวกับหัวเจ้าแหม
มันคือเหียนลงเหียนลง
อืม
ไผด่าเจ้าเดี๋ยวนี้เอา
ว่าเราบ่คิดมากก็ซื้อได้เลยกล้าตัดให้
เอา เอาไปถือมาไปดิ
บ่หยัง
แต่ลำพัง
โอ้ตัดรถพี่เดี๋ยวกับเงาผมหา
บ่กล้าตัดให้ผู้อื่น ฮอดว่าสิโกนให้เราพุ่นเด้ เปลี่ยนแบบเอาเป็นคนใหม่ไปเลยนะ
อืมสุดสบายที่เขากินเจียวได้ละเสียบตัวนี่
ลาไปเลี้ยมข้างไหน
เอา
เอาไปมาสิได้ล้านบินเนี่ยมันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็หมด
มันเหียนมันเหียนมันบ่งาม
ไปมาสิได้ส่งล้านบินเนี่ยมันเนี่ย
เอา อยากเห็นเหียนนั่นแล้วมันงามอยากได้เหียนเด้เดี๋ยวนี้ผู้ตัดน่ะ
เอาไปมากำลังสิเป็นล้านบินนายแสบตอนนี้
ลองทรงเงาตัว
ยาวยัง
ลองทรงเหียนไหลบ่เป็นตาเบิ่ง
หนีผมยาวมาก เอาผมสั้นได้นี่
ปาดหลอกมาขาดเบียร์อยากกินเบียร์เด้โอ้ยอยากกินเลดไหมอยากกินเลด
รอมา รอมาขาดรอแนวไหน
ขี้ดังทางลงมันนี่แต่กูแต่ละ
รอแบบเอาบ่อยูนนะ
มีแต่คนอยากหัวเว้ย
รอแล้วรอแล้ว
มันป่วยอีหลีว่ะมื้อนี้
รอรอรอ
เอาละเอาละ
เอาซ้ำใดเดี๋ยวอย่าติงข้อยก็ตัดบ่งามนะพี่ข่อยตัดเพราะว่ามันเหียนให้เจ้าได้ซื่อๆเด้
รอแล้วนี่รอบ่แล้วบุ
เออสร้างมัน
เดี๋ยวสิให้งามเลยบ่งามดอกข่อยก็บ่
ปัดไปพี่ ปัดไปทาง
หึ
ซ้ายปัดไปเบิดอ่ะ
เดี๋ยว
เอาละเอาละพี่
ฮะ
สันพ้นแล้ว
แม่งกูหัวกูกูคือหลินบ่หลินบ่
มันลิ้นบ่เลินละเอาไปนี่
เดี๋ยวเตี้ยสร้างตัวเนาะ
ปัดใส่ไอ้แสบไปเนี่ย ปัดใส่ใส่เยี่ยวรอรอได้ไหม
หัวเหลี่ยมมาๆบาดนี้
ไอ้อีเปิดแบงค์ใส่ตัว
มันขาดยังนี่ใส่ดูมันขาดใส่ดูใส่ดู
เบิ่งเบิ่ง
เอา
มัน
เอาอยู่
แวนเนี่ยแล้วเบิ่งเนี้ยแล้วอีตื่นจากของเนี่ยฮะ
ช่วงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราเบิ่งอยู่หั่น
เบิ่งอยู่
เราเบิ่งอยู่หั่น
เส
อยู่ในโทรศัพท์
อ๋อปาดสมชื่อเดวิดเนี่ยเนาะ
อืม
อันนี้มียังเดวิดเฮ็ดปึกซึกอยู่เว้ยโอ้ซื้อยังรอ
ขาดยังเนี่ยฮะเติมยังเนี่ย
เบิ่งอยู่
ใส่ผงชูรสจักหน่อยก็ได้
นี่นะพี่
ฮะ
กรีดข้างจักบาทตัว
ยีดบ่
กระชากไว้ตัว
นี่เอาไปซะ
ฟังนะพี่ฟังนะพี่ เอาอยู่บ่ไอ้แซบ
ครับ
เอาอยู่บ่
บ่
บักกาบ่
เอา
เดี๋ยวมื้ออื่นว่าไทยแลนด์ขนาดบ่มันสิว่าจั่งซี้เด้อ
เออ
โกนหนวดพร้อมเด้ไว้แต่เข้าพ่อเอาหนวดไว้
ข้างๆนี่เอาออกบ่สไลด์บ่
เอาหนวดออก
สไลด์จักหน่อยเนาะมันตรงโพดเดี๋ยวนี่ข้างนี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ยังเสียดายผมอีกอยู่บ่เนี่ย
เอาเอา
เออมองอันนั้นพี่เอาเอากันไกรไอ้อันนั้นซับเอาไหม
จังว่ามันสิสไลด์
ให้มันอันนั้นลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดกันอยู่
มองนั่นน่ะเออแม่นมองนั่นล่ะ
มันตรงโพด
รอวัวตายควายตายเลยบัดีเนี่ย
ไปอาบน้ำดๆเด้อเฮียแสบ
หือ
ไปอาบน้ำทาแป้งรอๆย่างอ้อมแคมป์เด้อ
สลองทรงผมใหม่ว่ะเนี่ย
โอ้ย
เออ
มึงเป็นบ้าติกูสิว่า
มีผู้ใดจำได้ ถ้ามีผู้ใดจำได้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 
เอาไปอาบน้ำทาแป้งขาวปุลุยย่างทำท่าไป
นี่เป็นหนาวนวลเหรอ
ไอ้เสียบทรงเดียวกันกับน้องเคยเจอเหรอทรงเดียวกันทรง
ย่างไก่ไปซื้อเนี้ย
เอ้ย
เดียวกันทรงเดียวกัน
ต้องเดียวกันกับน้องบ่
เออ
เดี๋ยวเป็นหยัง
ทรงเดียวกันทรงเดียวกัน
เออเดี๋ยวมันหลงไปเลยนะ
โบ้ยลงกันไปเลยว่าซั่น
ลงว่าไผเป็นไผบ่
พอพอพอ
เอาอีนี้ตัวทรงเดียวกันนั่น
ไปปะ พูดน่ะมือมือปัดนี่ชื่อใจด้วยทางนี่ทางนี้ยาวบ่นี่ฮะ
เอาบ่
ยาวบ่หรือพอดี
ทรงเดียวกันด้วยเนี่ยตัดสันพร้อมกันฮะ
อืม
อืม
ฮะ
อืม
เย็นแล้ว
สันพร้อมกันเลยอะ
น่ะ
เย็นแล้ว
ใส่ส่งเดียวกันเลย
แต่หน้าตาบ่คือกันซื่อๆ หน้าเหี้ยว
พ่อไปนี่พ่อเราบอก
สิบ่หลังเอิ่นลงค้นติล่ะพอพอพอ
ว่า
พ่อกับพ่อไป
ไปอาบน้ำทาแป้งรอๆบัดนี้
ผมซื้อเดวิดเลีย
ว่าข้อยสิแม่น
จะได้อาบน้ำไปด้วยล่ะ
เออ
ไปไปคอยสิจัดการดอกไปเลย
เออเงาใส่เงามองหุ้งอะไรมองมันเย็น อืม
กินแล้วก็เมี่ยงก็จะคว้างอยู่ด้วย
ไป คอยชีเฮ็ดดอกไป
มักหยองดีเนาะเจ้าเนี่ย
ไปอาบน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ไปอาบน้ำทาแป้งรอๆบัดนี้ไป
อาบน้ำทาแป้งปุยลุยเด้อไป
ครับรอ
เอาไปนั่งไปนั่ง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 กินเบียร์ซะก่อน
ใครจะไปต้มมาม่าสู้ใครกินบอกใครอยากกินมาม่า
กินเบียร์เย็นๆ เอาให้สร้างกินน้ำได้ไหมล่ะ
โอ้สร้างกินบ่ได้ดอก
เดี๋ยวให้ทางกินน้ำ
เออ
ทางอยากกินหยัง
กินข้าวแล้ว
สร้างกินข้าวไปแล้วเรียบร้อย
มา
อิ่มแล้ว
ตรวจสอบดู
หยังอีก
อุ๊ ยขึ้นรอแท้เจ้าเจ้าขึ้นรอแท้
โอ้ยแซ่บ อยากได้เบียร์ไหมรุดมือไหม
แม่นหยังอีกล่ะไอ้นี่ก็ได้
เอาเจ้าขึ้นรอแท้ฉันดิ
เป็นคนใหม่เนาะ
เออ
ใส่นะแม่นอนสิไปส่งซึ่งงซึ่งเงี้ยกับมันเล็บแต่หูไว้นี่
จักแม่ยังเห็ดปึกซึกอยู่
เออ
ฉี่ได้ไหม
อืม
แม่นบ่ขึ้นสร้างเมื่ออาชีพเขาตัดได้ซ้ำนี่ก็เอาละเฮงในสร้างจำเป็นเนาะ
หยุด
เอามามา
จะได้
เอาเอาเป็นโรคโซเชียลอีกแล้วกู
เอาโซ่ความรอด้วย
ส่งไปตาซัก
ตาย
ให้น้องเคยเบิ่งด้วยเบิ่ง
เบิ่งดู เออ
ยังเอากินแล้ว
มันส่งเดียวกันบ่
ให้น้องเคยว่างี้โอ้เจ็ดแต่ละอย่างนี่เป็นโรคโซเชียลมาเลยวะนั่นไอ้นี่ก็คือกันป่วยเหลียวไปหยังก็มา
แอบเบลดู
เฮ็ดจังซี่ตัวเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมเร็วๆเออ
ป่วยบ่
เออ
ป่วยบ่ไอ้แซ่บ
คือจังอะคือจังว่ากันนั่นแหล้วว่าอีหยังก็เฮอว่า.